สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายน ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนดวงความรัก ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อน เป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในห้วงวันเวลาในอนาคตข้างหน้าของคุณนะ อดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบัน โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงคำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้โชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันมีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะความคิดมาก หรือในช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจจะมีความเครียด หรือการที่ยังเอาเขาออกจากความคิดหรือยังเอาเขาออกจากความรู้สึกของเราไม่ได้ทำไมยังถึงยังเอาใครสักคนหนึ่งออกจากความรู้สึกไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ดูแลเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยเหมือนมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย หรือมีคนที่อยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของการแอบสืบ การแอบส่องการแอบมองโปรไฟล์ของคุณหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่กำลังที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะรู้ว่าคุณนะเคยผิดหวังในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมานะมีพลังงานไพ่ The Hanged Man อดีตที่ผ่านมามันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไม่ถึง หรือสำหรับบางท่านอาจจะยังลืมเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่มีเขาคนนั้นในความรู้สึกไม่ได้มันเหมือนกับการที่เรายังรอคอยให้วันเวลาให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดความรู้สึกของเรายังตัดเขาคนนั้นออกจากความรู้สึกของเราไม่ได้ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับในตัวของเราเองความรู้สึกก็เช่นกันความรู้สึกมันมีหลายความรู้สึกมีทั้งอารมณ์ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความสมหวังความผิดหวังคุณจะเลือกในความรู้สึกที่เป็นตัวตนของคุณหรือการที่กลับมารักตัวเองมากขึ้นนะมีพลังงานไพ่ Knight of Wands คนที่ห่างไกลคนที่ต่างกันโดยระยะทางหรือสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคนแดนไกลหรือคนที่ห่างกันโดยระยะทางนะมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ในโอกาสข้างหน้า ในวันข้างหน้ามีความเสี่ยงเสมอ แต่คุณเป็นคนที่อยู่ในวันเวลาปัจจุบันที่วางแบบแผนอนาคตให้กับตัวของเราเองเสมอนะ มีพลังงานไพ่9ดาบ9ไม้เท้าเป็นไพ่แห่งความเครียดความกดดัน หรือมีไพ่แห่งการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง หรือการมีกำแพงในตัวของคุณเอง หรือตอนนี้คุณอยากอยู่ด้วยตัวของคุณเอง ความทุ่มเทความมุ่งมั่นความตั้งใจในเรื่องการงาน และการแข่งขันในช่วงนี้ หรือการที่เรากลับมาปกป้องในสิทธิในตัวของเราเอง เราเป็นคนที่มีสิทธิและความรู้สึกในตัวของเรานะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณที่ไม่อยากเสียใจในเรื่องความรักการที่เราโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองก่อน มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบ ความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริง และความเป็นไปในปัจจุบันของคุณมีไพ่ของความชัดเจน หรือมีคนที่อยากเข้ามาชัดเจนกับคุณนะ การที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเรา เราอยากได้รับความรู้สึกที่เท่าเทียม ความจริงใจ ความเสมอต้น ความเสมอปลาย 5ถ้วย ความเสียใจ ความผิดหวัง ในสิ่งที่ผ่านมาอาจจะมีการที่เคยผิดหวังและเสียใจความรู้สึกที่มันลงสายน้ำมันก็ไม่หวนคืนนะการที่เคยเสียใจการผิดหวังกับการกระทำของเขาคนนั้นในคำมั่นคำสัญญาที่มีไว้ให้แก่กันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการที่การกำเนิดใหม่การให้โอกาสกับตัวเองเป็นครั้งที่2โอกาสที่เรามอบให้กับตัวของเราเองหรือเป็นไพ่การกลับมารักตัวเองการเห็นคุณค่าในตัวของคุณนะมีไพ่พลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีไพ่ของความฝันที่น่าแสนประหลาดใจเมื่อคุณฝันทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นจริงมีเรื่องราวที่เราเคยฝันแล้วมีเหตุการณ์ที่เรารู้ว่าเหตุการณ์เนี้ยเคยเกิดขึ้นแล้วไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งในความรู้สึกของเรานะมีพลังงานไพ่การที่ได้พบเจอคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้นในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณการที่จะมอบหัวใจให้กับใครสักคนหนึ่งใครคนนั้นเขาต้องเห็นค่าในหัวใจของเรานะการมองโลกในแง่ดีการมีศรัทธาในเรื่องความรักและการเข้าสู่ความโรแมนติกการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้าใจพบเจอกับคนที่ใช่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่เบอร์คาไนการเติบโตการปลดปล่อยพลังงานของไพ่ฤดูแห่งความใบไม้ผลิการกำเนิดความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมในช่วงนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่10ใบความรักช่วงนี้มีพลังงานไพ่กาสำหรับบางท่านอาจจะลืมอดีตไม่ได้เคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมาในวันที่ห่างไกลหรือในวันที่คนคนหนึ่งห่างไกลคุณตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียใจเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ว่าเขาในวันนั้นเขาทำผิดกับคุณไว้มากทำผิดกับคุณไว้เยอะมีคนที่แอบมองมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณมีไพ่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยกันไปคนที่หมดใจคนที่หมดรักคนที่ไม่แคร์กับความรู้สึกในวันที่เราปล่อยจะมีคนที่กลับมายื้อจะมีคนที่กลับมารั้งจะมีคนที่กลับมาเห็นคุณค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่านะมีไพ่ของการที่ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่มองไปข้างหน้าในวันหนึ่งที่เราปล่อยกับความรู้สึกไปแล้วจะมีการที่ได้พบเจอสิ่งดีๆที่เข้ามาในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุลมก่อนนะครับ มีไพ่ของ3เหรียญนะอาจจะมีการที่อดีตที่ผ่านมาสำหรับบางท่านอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะคุณอาจจะเคยพูดคุยกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเขาก็ยังทำผิดเหมือนเดิมซ้ำๆนะมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้คุณเคยเรียนรู้นิสัยใจของเขามาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการกระทำหรือความรู้สึกของเขาคุณอาจจะรู้ว่าในวันนั้นเขาเคยพูดไม่จริงกับเราแต่เราเป็นฝ่ายที่รักเขาในวันนั้นเรามอบ ให้อภัยกับเขาได้ในวันนั้นแต่ในวันเนี้ยคุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกของตัวคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับคนเก่าๆหรือคนเดิมๆที่เคยผิดสัญญาที่เคยผิดสัจจะที่เคยผิดคำพูดเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่าเป็นไพ่พลังงานไพ่จะ ชัดเมนนะครับเป็นพลังงานไพ่พรหมลิขิตหรือการที่ได้รับผลแห่งการกระทำบทเรียนที่เจ็บปวดใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นไม่มีใครหนีกรรมและการกระทำของตัวเองไปได้เป็นไพ่แห่งการที่เราอาจจะเป็นพลังงานการที่เขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขาใครคนนั้นก็หวังผลประโยชน์แก่เขาหรือใครคนนั้นก็ไม่ได้สนใจเขาเท่าที่ตอนที่อยู่กับคุณในวันนั้นเป็นไพ่ของการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมามีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขามีไพ่พลังงานไพ่ Eight of Wands นะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย8เหรียญ8เหรียญความตั้งใจความพยายามการพิสูจน์ตัวเองหรือคนเก่าๆคนเดิมๆกำลังกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองว่าเขาจะดูแลคุณเขาจะห่วงใยคุณหรือเขากำลังคิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นการกระทำไม่ดีกับคุณในวันนั้นกลับมาเจ็บปวดในวันนี้การกระทำที่ส่งผลถึงในความรู้สึกลึกๆของเขานะมีพลังงานไพ่ในตอนนี้มีไพ่ของ10เหรียญนะครับเป็นไพ่ของการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณในวันนั้นเป็นไพ่แห่งการที่เขาไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับมายังไงดีใจหนึ่งก็ยังคิดถึงใจหนึ่งก็ลังยังรักใจหนึ่งก็ผูกพันอีกใจหนึ่งก็อยากตัดที่เขาอยากตัดใจจากคุณคือกับสิ่งที่ผ่านมาเขาคงทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากมันเหมือนเขายิ่งพยายามตัดใจจากคุณเท่าไหร่ในตอนนี้ความรู้สึกมันยิ่งเพิ่มพูนแห่งความรักและการดูแลในวันที่ห่างไกล ทำให้คนคนหนึ่งเห็นคุณค่าในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่านะมีพลังงานไพ่ King of Swords คนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดคนที่อีโก้เยอะอีโก้มากฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังทุกข์ทรมานใจมีพลังงานไพ่6ถ้วย6ถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์คิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความผูกพันและความมีเยื่อใยซึ่งกันและกันอดีตที่ผ่านไปแล้วมันคงย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาไม่ได้เขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณในวันเวลาปัจจุบันสร้างวันเวลาปัจจุบันให้เป็นอดีตที่คุณกับเขามีความทรงจำและความอบอุ่นและความผูกพันกันอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไพ่ของความเข้มแข็งความแข็งแกร่งคุณอาจจะคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะคุณอาจจะเคยผิดหวังกับเขามาเยอะผิดหวังกับเขามามากในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งเป็นฝ่ายคุณที่เฉยชาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจคุณไม่ออกเขาไม่รู้ว่าคุณยังห่วงเขาอยู่ไหมเขาไม่รู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมเขาไม่รู้ว่าคุณแคร์เขาอยู่ไหมแต่ตอนนี้มันเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่โอกาสที่น้อยของเขาเขาอยากทักทายเขาอยากพูดคุยเขาอยากส่งข้อความมาให้คุณตอบกับเขาเขาจะได้รู้ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่หรือเปล่าขอโอกาสให้กับเขาแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปในอดีตที่ผ่านมาได้หรือเปล่า The Temperance สายใหญ่ที่ผูกพันสายใหญ่ที่ผูกมัดมีพลังงานไพ่ Nine of Cups อัศวินถือถ้วยนะกัลยาณมิตรคนที่ช่วยเหลือคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่ดูแลคนที่แคร์กับหัวใจของคนที่เรารักคนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารักเขาจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ทิ่มแทงใจไม่ได้บาดลึกในหัวใจเขาจะแคร์กับความรู้สึกในคำพูดคำจาที่มอบให้แก่คนที่รักนะมีพลังงานไพ่ความผูกพันหรือในตอนเนี้ยสำหรับบางท่านมีพลังงานไพ่พรหมลิขิตนำพาพบเจอคู่อธิษฐานคนที่เคยคุ้นเคยคุณจะสัมผัสถึงความผูกพันความคุ้นเคยความคุ้นใจความคุ้นตามีคนที่อยากกลับมาเหมือนเป็นพลังงานแห่งการที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันแล้วได้มาสร้างอนาคตได้มาเรียนรู้กันและกันนะครับคนที่สัญญาจากอดีตชาติกำลังกลับมานะสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่คนเก่าๆวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะพร้อมที่จะทุ่มเทคนเป็นพลังงานไพ่การที่คนคนหนึ่งกลัวคุณไม่ให้โอกาสกลัวคุณไม่ให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะมีพลังงานไพ่ความเสียใจเสียใจในสิ่งที่ทำไปแล้วเพิ่งมาเสียใจมาคิดได้ในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าในวันที่ไม่มีคุณแล้วในวันที่ภาครักแห่งความรู้สึกกันไปนะมีพลังงานไพ่8เหรียญมีไพ่ของเดินชยอดกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวด้านการเดินทางได้คนที่ทำงานเกี่ยวด้านความเข้มแข็งทหารตำรวจได้คนที่ทำงานเกี่ยวด้านการเงิน การลงทุนได้นะเป็นไพ่ของการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินได้เสื้อผ้าหน้าผมได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีพลังงานไพ่การที่คุณด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นและความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาหรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันเป็นไพ่ของหนึ่งแห่งจักรวาลคือคุณนะพลังงานของไพ่จักรวาลหนึ่งเดียวในตอนนี้นะเป็นไพ่พลังงานการที่เขาอยากคิดถึงวันที่ดีที่ร่วมกันนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันนะครับของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนว่าปัจจุบัน ความรักเป็นเช่นไรบ้างนะสำหรับคนโสดอาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่มาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตวางแบบแผนร่วมกันสำหรับบางท่านอาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครที่เข้ามาสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่รอคอยคนที่ผ่านมาของคุณกลับมาแก้ไขหรือคนอดีตยังมีเรื่องค้างคาใจในความรู้สึกของเขาที่เขาอยากกลับมาแก้ไขนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเหนื่อยและกับความพยายามที่ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่เราพยายามคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่ปกป้องกับคนที่คุณรักคุณเป็นคนที่ไม่ให้ใครมาทำร้ายจิตใจของคนที่คุณรักนะมันเหมือนกับการที่ในตอนเนี้ยอุปสรรคปัญหาจะเข้ามาสักเพียงใดคุณเป็นคนที่ฝ่าฟันและเผชิญหน้ากับทุกปัญหาและพร้อมที่จะแก้ไขกับทุกปัญหาในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน3ดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความเจ็บปวดหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือมีพลังงานไพ่คนอดีตที่ผ่านมากำลังเจ็บปวดในหัวใจของเขาคนนั้นนะมีพลังงานไพ่การที่อาจจะมีการที่ได้พบเจอพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้คนที่เป็นไพ่ของคนที่เอาใจคนที่เอาใจเก่งคนที่ take care คนที่ดูแลหรือเป็นพลังงานพ่อบ้านก็ได้นะมีพลังงานไพ่ใน6ดาบนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Wands King of Wands ราชาแห่งไฟหรือการที่เราได้พบเจอกับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างหรือคนที่อายุเยอะกว่ากันเป็นไพ่พลังงานไพ่คนคนนี้เคยเสียใจหรือผิดหวังหรือเขาเป็นคนที่รู้ว่าคุณกำลังผิดหวังและเสียใจอยากเข้ามา มีเหมือนกับการที่ดูแลและเอาใจใส่คุณนะมีพลังงานไพ่7ดาบ7ดาบ7ดาบเป็นพลังงานไพ่การที่แอบสืบแอบส่องของคนอดีตหรือเป็นคนอดีตที่ผ่านมากำลังหวาดระแวงกับการกระทำของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่5ถ้วยมีไพ่ของการที่มีไพ่ของคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำมีไพ่ของคนที่เสียใจมีไพ่ของคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขา คิดได้ว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในตัวของเขา มีความคิดถึงความโหยหา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ฝากความคิดถึงมากับสายลม ให้ช่วยพัดพาในจิตใจเดียวกัน ในความรู้สึกเดียวกัน หรือการที่เราได้พบเจอกันแล้ว มีความคิดถึงซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ความลับการปกปิด การซ่อนเร้นเป็นไพ่ของคู่อธิษฐาน คู่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาอาจจะไปทำบุญร่วมกันหรือตักบาตรร่วมขันกันมา หรือการที่คุณกับเขาได้มีสิ่งดีๆร่วมกัน หรือการที่คุณกับเขามีความเท่าเทียม ยุติธรรมซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่9เหรียญ9เหรียญความสดใส ความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเอง ในตอนนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง คุณรู้ว่าอะไรควรคู่กับเราอะไรไม่ควรกับเรา อันไหนสิ่งที่ดีกับเรา อันไหนสิ่งที่ดีต่อใจ อันไหนสิ่งที่ไม่ดีต่อใจ เราอาจจะปล่อยไปกับความรู้สึก เราอาจจะหาสิ่งดีๆ ให้กับตัวของเราเอง มีพลังงานไพ่ความเบื่อ ความไม่ได้ดั่งใจ ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป ในทุกเส้นทางเดินในทางเดินเนี่ย มันมีทั้งความทุกข์ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ ความไม่สมหวัง แต่คุณจะอยู่กับความวันเวลาที่เป็นความจริงในตัวของคุณ Eight of Wands นะครับ เป็นพลังงานไพ่8 8 Knight of Wands Knight of Pentacles เป็นไพ่ของการรอคอยการเฝ้ามอง การที่มองถึงสถานการณ์ว่าใครเข้ามาแบบไหน คุณเป็นคนที่เรียนรู้กับนิสัยใจคอ คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของคนที่เข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ได้ หรือการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่ขาดถ้วยแห่งความเติมเต็ม ขาดถ้วยแห่งความห่วงใย Queen of Swords ราชินีถือดาบนะ คนคนหนึ่งอาจจะเป็นพลังงานไพ่การที่คนที่มีความเข้มแข็งเหมือนกัน คนที่มีความเด็ดเดี่ยวเหมือนกัน คนที่มีความเป็นผู้นำเหมือนกัน หรือการที่ลดอีโก้แล้วกลับมาปรับความเข้าใจของคนอดีตที่ผ่านมา ต่างฝ่ายต่างเคลียร์ใจแล้วกลับเข้ามา เริ่มต้นขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคู่ทุกข์คู่ยากคู่ฝ่าฟัน คู่คนที่ในวันที่ทุกข์เขาก็จะอยู่กับคุณในวันที่มีอุปสรรคเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าและก้าวเดินไปด้วยกันในอุปสรรคและปัญหาที่มีคุณกับเขาเป็นคนที่ร่วมสร้างไปด้วยกันนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่พลังงานไพ่5ดาบนะ เป็นพลังงานไพ่การเลิกลาการหย่าร้าง หรือคนที่เคยเลิกกันไป หรือคนที่เคยจบกันไป อาจจะมีโอกาสที่ได้กลับมาหรือวนกลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันมีไพ่พลังงานไพ่คนที่รักเพศเดียวกัน หรือมีพลังงานไพ่การที่ไปพบเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงรุ่น งานเลี้ยงสังสรรค์ งานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนนะ มีพลังงานไพ่ใน Queen of Pentacles หรือการที่ในการที่มีคนคนหนึ่งเข้ามา support ในเรื่องการเงินกับคุณหรือการที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนในเรื่องการเงินซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่สองดาบเป็นพลังงานไพ่การลังเลการตัดสินใจ ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันอีกใจหนึ่งก็อยากตัดสำหรับบางท่านอาจจะตัดใจจากใครไม่ได้อยู่นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Swords นะครับ เป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟัน Eight of Cups เป็นพลังงานไพ่โอกาสที่ มีไว้ให้คนเห็นค่าโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของ3ดาบ3ดาบ9ไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้ที่เจ็บปวด และยังเสียใจอยู่นะ มีพลังงานไพ่3ถ้วยครับ เป็นพลังงานการที่ Queen of Wands King of Wands Wheel of Fortune นะ มีพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จ เส้นทางเดินแห่งความรัก ความรักยังไม่จบลงในวันที่เรารักกัน ในวันที่เราใช้ชีวิตคู่ ในวันที่เราก้าวเดิน ในวันเวลาที่เราจะพร้อมทุ่มเท พร้อมที่จะห่วงใย พร้อมที่จะดูแลในใจของคนที่เรารัก ในใจที่ความคนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึก เขาจะไม่ทำให้คนคนที่เรารัก เจ็บปวดกับความรู้สึกของ เขาตอนนี้นะ มันเหมือนกับการที่มีคนที่เข้ามาดูแลใจคุณ มีคนที่เข้ามาห่วงใยคุณ มีคนที่สร้างความผูกพันร่วมกับคุณในช่วงนี้โชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เรื่องบังเอิญ ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมานำพาให้เราได้มาพบเจอกัน มีการพบมีการเจอ มีการจาก มีการลา ในวันที่หมดผลแห่งการกระทำก็ต้องจากในวันที่มาพบกันแล้ว ในความรักกันแล้ว ในการให้ใจกันแล้ว รักษาความรักและความผูกพันที่มีต่อกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ มีไพ่ของ The World The World คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สุดทุกอย่างคือการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคือประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ประสบการณ์ที่ผ่านมาจะทำให้เราเรียนรู้ว่าใครคือคนที่ ผูกพันว่าใครคือคนที่สนับสนุนว่าใครคือคนที่เกื้อกูล ว่าใครคือคนที่ดูแล คุณเป็นคนที่อ่านความรู้สึกของคนรอบๆข้างได้ มีพลังงานไพ่แห่งการที่ฝ่าฟันและเผชิญหน้าและเผชิญปัญหา มีพลังงานไพ่ King of Cup มีไพ่พลังงานไพ่ Judgment การหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรม การตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ การกลับมาเห็นดวงจิตที่แท้จริงของคุณนะ มีพลังงานไพ่ในการติดต่อการสื่อสารนะ มีไพ่พลังงานการปิดกั้นการรอคอย การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน มีคนที่แอบมอง มีคนที่แอบสืบ มีคนที่แอบส่อง มีการพบเจอกับคู่คนที่เคยอธิษฐาน เคยให้คำมั่น คำสัญญาและคำผูกพันร่วมกันนะครับ ของพลังงานของชาวธาตุลมนะ เป็นไพ่ของบุพเพนำพาพบเจอคู่สัญญา คนที่เคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศล หรือคนที่เคยทำการกระทำและการกระทำร่วมกันมานะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ